กิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อนวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลโชคชัย ภายใต้การนำของนางลลิตภัทร พฤฒิศาสตร์ นายกเทศมนตรีตำบลโชคชัย พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโชคชัย คณะผู้บริหารและประชาชนหมู่ที่ สิบสาม ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อน โครงการรณรงค์รักษาความสะอาดและคัดแยกขยะมูลฝอยชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายของกิจกรรม ส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทาง เปลี่ยนขยะอินทรีย์เป็นปุ๋ยชีวภาพ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สร้างรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต ปลูกจิตสำนึกรักโลกและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือมาร่วมกันสร้างชุมชนสะอาด สิ่งแวดล้อมดีเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
กิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อนจัดทำขึ้นเพื่อลดปริมาณขยะอินทรีย์ที่จะนำกลับไป กำจัดร่วมกับขยะอื่นๆเพื่อลดปริมาณขยะต้นทางกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรณรงค์รักษาความสะอาดและการคัดแยกขยะชุมชน ถังขยะลดโลกร้อนยังมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยลดการปล่อย ก๊าซเรือนกระจก เปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพสร้างรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต ช่วยลดมลพิษซึ่งจะมีผลกระทบต่อเอ่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมดิฉันขอเชิญชวนให้ทุกครอบครัวทุกครัวเรือนเรามาร่วมกันจัดทำถังขยะลดโลกร้อนเพื่อสุขภาวะที่ดีของพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลตำบลโชคชัยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสาม ตำบลโชคชัยค่ะ เนื่องจากเราได้มอบรับถังขยะเปียกจากเทศบาลโชคชัยนะคะ เพื่อนำมากันขยะเปียกในครัวเรือนนะคะ โดยการขุดหลุมประมาณ สอง เมตรค่ะ เราเอาถังขยะเปียกใส่ลงไปในหลุมค่ะ แล้วก็นำเศษขยะที่เหลือใช้อย่างเช่น พวกเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ใส่ในถัง เพื่อให้เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ค่ะ เป็นการลดโลกร้อนอีกทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เทศบาลตำบลโชคชัยนะฮะที่นำถังขยะเปียกเอามาใช้ประโยชน์ ชุมชนหมู่บ้านเขตเทศบาลของตำบลโชคชัยยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับที่นำมามอบให้ในวันนี้ขอบคุณมากครับ